ช่วงลดน้ำหนักกินน้ำผลไม้ได้ไหมนะคะ แบบหลายๆ คนช่วงลดน้ำหนักก็แบบอยากหาตัวช่วยอยาก healthy เฮ้ยเขาบอกกินผักผลไม้ดี จะกินได้หรือเปล่านะคะ วันนี้คุณครูวีนะคะ มีคำตอบ มี 2 เหตุผลค่ะที่เราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะกินน้ำผลไม้ในช่วงลดน้ำหนักนะคะ เหตุผลที่ 1 ก็คือถ้าคุณกินน้ำผลไม้ คุณจะกินมันได้จำนวนมากโดยที่คุณจะไม่อิ่มยกตัวอย่างแบบนี้นะ ถ้าคุณกินน้ำส้มนะคะน้ำส้ม 1 แก้วนะคะ 1 แก้วแบบสวยๆนะ จะคั้นจากส้มสดๆประมาณ 10 ผลนะคะ เราก็ดื่มทีเดียวกรึบนะคะ โดยเฉพาะดื่มหลังอาหารนี่ก็คือยิ่งได้พลังงานเกินมากๆเลยนะคะ ลองเปรียบเทียบกันถ้าเรากินส้มแบบคั้นสดๆ 10 ผลนะคะ ซึ่งก็จากส้มเหมือนกันนะ แต่ว่ากินส้มทั้งหมด 10 ผล การกินส้มแบบสดเราจะกินได้อย่างมากนะไม่เกิน 5 ผลนี่คุณก็อิ่มแทบอ้วกแล้วนะคะ เหตุผลที่ 1 ก็คือการที่คุณกินน้ำผลไม้เนี่ยคุณจะได้พลังงานเกินแน่นอน เพราะมันถูกเขาเรียกว่าเอาเส้นใยเอาไฟเบอร์ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ 1 ก็คือไม่ควรกินเพราะคุณจะได้พลังงานเกิน เหตุผลที่2นะคะก็คือเมื่อคุณได้พลังงานเกิน สิ่งที่คุณจะได้รับเกินอีกสิ่งหนึ่งก็คือน้ำตาลผลไม้จำนวนมหาศาล น้ำตาลผลไม้จำนวนมหาศาลที่เราได้รับนะคะ มันไม่สามารถเอาไปใช้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโหลดเข้าไปทีละเยอะๆขนาดนั้นนะ ร่างกายไม่สามารถใช้ได้ปิดสวิตช์การเอาไปเผาผลาญเลยนะคะ ตับต้องทำหน้าที่เปลี่ยนน้ำตาลผลไม้ที่ชื่อฟรุกโตสให้เป็นไขมันสุดท้ายก็จะสะสมกลายเป็นพุงรอบแขนรอบขานั่นเอง ดังนั้นใครที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ ขอแนะนำนะคะ ไม่ควรกินน้ำผลไม้อย่างยิ่งเลยด้วย 2 เหตุผลที่คุณครูวีแนะนำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ